รับขบวน 258 นะครับ วันนี้ล่าช้า 80 นาทีนะครับ ทำขบวนกลับ ปลายทางธนบุรีนะครับ แล้วเครื่องกั้นลงแล้ว ลงเรียบร้อย กลับมาครับเป็น
จากที่นะว่านั่นนะนั้น
น่าจะรถจากพหุนะครับ สองหัว
วิ่งมาดู
คันนำน่าจะ 4418 นะครับ
พูดด้วยขบวน258น้ำตกธนบุรี
กลับมารับเร่งมาครับ
ผ่านป้อมภูทอง
เร่งเครื่องมาครับ 4418 รับตู้แอร์หนึ่งตู้ จะเฉพาะนะครับตู้แอร์เรียบร้อยผ่านครับ